สวัสดีกันด้วยวันนี้คุณอยู่กับเรากันอีกแล้วนะคะนี่คือมีเฟรนช์นั่นค่ะวันนี้นะคะเราจะมา เล่น รีวิว Steam มารีวิว Steam ในคอมนะคะ Steam เกมฟรีคือไม่ค่อยได้มีเงินหรอก ไม่เคย ไม่ซื้อเกมที่เสียเงินมาเล่นนะ อ้าว no no โอ้ คือดูเกมนะ เล่นอะไร Just a Dream ไหม แค่นี้กูว่ากูไม่อยากเล่นแล้วแหละ เฮ้ยเกมอะไรอ่ะโอ้โห โอ้โห แล้วก็สัตว์ซอมบี้เล่นฟรีมา นี่ขายไม่ดีใช่ไหมนะอะหรือว่าอะไร Jump Sky Jump Sky นี่น่าเล่นนะ ไหนมา Jump Sky คือมันวางจำหน่ายแต่ตอนนี้มันกลับปรับว่า ฟรีจุดได้มันปรับให้เป็นเล่นฟรีแล้วนะจ้า ก็จะเป็นอย่างนี้นะคะเล่นเดียวด้วย เล่นเดียวเลยเหรอ เดี๋ยวใจเย็นใจเย็นนะผู้ชม แต่คลิปผมก็จะเป็นอย่างเงี้ย น่าเล่นไหมเนี่ย ไม่รู้ละก็เล่นๆไปเถอะ เพิ่มมันเถอะ โอเคคือตอนนี้เรามีอยู่แล้วนะคะคือดีไซน์กันนะคะคือดีไซน์ตัวนี้เลยไอตัวกระต่ายเนี่ย คือโหลดมันเล่นแล้วนะคะเป็นเกมฟรี เป็นเกมแนวเอเลี่ยนนะมันก็จะให้โหลดอย่างนี้ใช่ไหม Jump Sky อ่ะ ขออนุญาตไม่โหลดแล้วกันนะ คือมารีวิว Steam ร้านค้าบน Steam ก็มีเยอะนะ ด้านหลักร้านค้ามา เดี๋ยวดูด้านหลักของร้านค้ากันดีกว่านะ เฮ้ย เกมนี้คนถูกOIK 2เอ้ย29 บาทแล้วผู้ชม29 บาทโอ้โห สุดๆเป็นเกมอะไรเดี๋ยววะเฮ้ย Oh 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 this one of mine ก็จะเป็นอย่างนี้ใช่ไหมมันก็จะมีเขียนโอ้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 มันจะมีหยิบใส่รถเข็นอันนี้คือ59 บาท 59.80 สตางค์นะจ๊ะ ถ้าเป็นเราเอา397นะคะ กดเข้าไปนะคะโอเคค่ะ งั้นคุณกดตรงนี้นะ อะไรของคุณเนี่ยก็ไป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  ทำไมของเรามันเป็นอย่างนี้เนี่ย ถ้าใครรู้ก็ช่วยบอกหน่อยนะคะ ใครรู้ก็บอกด้วยนะคะ What the fuck ฮะ นะคะถ้าใครรู้ก็บอกกันด้วยนะ กูใส่ไปแล้วกูขี้เกียจใส่ต่อ นะคะก็ขอเล่นเกมฟรีๆแล้วกันนะเกมฟรีนี่พลาดไม่ได้นะคะแต่เกมเสียเงินกูพลาดแน่นอนนะคะ เกมฟรีก็จะมีเกมหลายหลายหลายแบบแนวนะคะเป็นเกมมันๆก็คือ New C ด้วยนะ New C What กู What the fuck กูพิมพ์อะไรวะเฮ้ย New C นะNew C New C นะ เนี่ยสองอันนี้เล่นฟรีคือ Last Man Standing อุ้ยภาพสวยแล้วก็ Legendary Real Play เป็นเกมในแนวแบบ Battle Royale กับ Zombie นะคะ อยู่ในคลัง Steam ของคุณแล้วก็จะมีเล่นเกมนะคะ อ่ะเข้าในเน็ตกับเข้าใน Steam เนี่ยมันแตกต่างยังไงมาเดี๋ยวไปดูอันนี้คือเข้าใน Steam นะ แล้วลองมาดูเข้าในเน็ตกันนะ เดี๋ยวเราไปดูนะ แค่นี้กูก็รู้แล้วใช่ พัฒนาตัวเองดีมาก โอ้โห เดี๋ยว มาแล้ว อ่ะเดี๋ยวบางทีมา Steam แล้วมันต่างกันยังไงไม่ต่างเลย แค่ Steam มันจะมีอย่างนี้ S T Steam ไปค่ะ เร็วเว้ย เดี๋ยวรอเข้าเถอะ จัดไป รอมันเข้านะคะ โอเคตอนนี้นะคะมาแล้วนะคะมาอยู่กับใน Steam ในหน้าของ Google นะคะ นี่ Halloween Halloween เมื่อกี้ได้ Hello ไปได้เลยนะแล้วนะก็ นะคะก็จะเป็นประมาณนี้นะไอ้ที่มันแตกต่างนี่ เดี๋ยวพิมพ์เข้าให้ดูนะคะ New C เกมมันแพงจังเว้ย อ่ะมันแตกต่างอยู่ตรงนี้นะคะคือตรงเล่นเกมอ่ะ คืออย่างแรกเนี่ยถ้าคุณแบบมี Steam แล้วใช่ไหม สมมติอะตอนแรกๆคุณมี Steam แล้วใช่ไหมคุณเข้ามาใช่ไหม อ่ะมันเข้ามาก็จะเป็นหน้าอย่างนี้ใช่ไหม มันจะเป็นหน้าอย่างนี้ให้คุณ นะ เนี่ยจากนั้นอ่ะเวลาคุณเข้าไปใน Google เนี่ย มันก็ต้องเข้าสู่ระบบตัวนี้ก่อนใช่ไหมต้องเข้าสู่ระบบตัวนี้ก่อน แล้วก็ถึงจะเล่นเกมได้โอเค ก็ถือความยุ่งยากนี่ก็คืออยู่ตรงนี้ ถ้าซึ่ง Steam ในตัวนั้นไม่ยุ่งยากก็คือมันไม่ต้องทำอะไรเกี่ยวกับเข้าสู่ระบบมันมีเข้าสู่ระบบตรงนี้กูพูดอะไรวะฟังไม่รู้เรื่องใช่ไหม อ่ะ เกมแนวเอาชีวิตรอดเดี๋ยวเราจะเข้าไอตัว ที่เราโหลดมาก็คือ ดีไซน์ให้ดูเดี๋ยวเราไปดู เราดูท่านผู้ชมก็เข้ามาในเกมแล้วนะซึ่งจะเห็นว่าเมาส์มันแหลกๆใช่ไหมเพราะเวลากูถ่ายคลิปมันจะแหลกทุกครั้ง นะแต่ในความเป็นจริงมันไม่แหลกเลยนะ ความเป็นจริงไม่ค่อยแหลกแต่มันบั๊ก โอเค นะ ดีละดีละดีละ โอ้ใจเย็นใจเย็น ก็มันจะเป็นหน้านี้ก็โห ความสวยนี่ขอบอกว่าชัดมาก <coughs> เดี๋ยวเราจะมาลองเล่นให้ดูไหม ไม่ <laughs> ขี้เกียจเล่นนะนะ ขี้เกียจทนความบั๊กมันไม่ไหวแล้วเนี่ย อ่านไม่ออก อ่านไม่ออกเลยโอ้โห เรามีเพื่อนอยู่คือหนึ่งคนนะก็คือ follow by t อยู่ YouTube ด้วยนะมึงอ่ะ กูเข้าใจมึงแหละ แล้วก็เราจะมาเขาของเขาเป็นอเล็กซ์ ของเราก็สามารถเปลี่ยนตัวละครได้นะคะแค่กดไปที่ เดี๋ยวตอนนี้นะคะกดเข้าไปค่ะจากนั้นใช่ค่ะมันก็จะให้เลือกขอเป็นอเล็กซ์ละกันนะคะ สามารถเลือกได้ทุกตัวเราจะเล่นตัวไหนก็ได้ขอเป็นอเล็กนะคะ เดี๋ยวลองเล่นให้ดูแล้วกันนะคะเดี๋ยวเข้าไปเริ่มกันเลยนะคะให้คนกดค่ะ เอาไป ให้คนกดคำว่า ควาซัวนะคะ กดเข้าไปเลยนะคะมันก็จะรอเกมฟุตละ ก็รอมันโหลดเดี๋ยวไปรอดูกัน มาถึงกูเป็นสัตว์ประหลาดเลยเว้ย โอ้ยแหลกแหลกแหลกเว้ยแหลกแหลกก็ไม่ค่อยได้แหลกมากก็ถือว่าโอเคปานกลาง มาถึงมึงกินเลือดเลยเหรอเพื่อนนะ ไม่แบ่งปันให้กูเลยนะเพื่อนนะ กูไม่ได้กินเลือดนะเพื่อนเข้าใจกูหน่อยนะ เดี๋ยวกูโดนยิงแล้วกูตายอีกแล้วกูก็จบเกมอีกอะ <laughs> โอ้เชเดอร์ เลือดมีให้กูบ้างไหม โอ้ยแล้วมันมาต้องเจอคนแถวๆนี้ด้วยจะกินเลือด ออกไปเลยนะไฟ ลงไปให้หมดแล้วใช่ไหม จากนั้นเราก็มากินเลือดกันเถอะ <laughs> กินเถอะมึงอะ เร็วๆหนีหนีหนีคือเราเกมเนี้ยเราอย่าให้ใครที่ เป็นคนอะ innocent อะ อย่าให้รู้ว่าเรากินเลือดไม่งั้นเราจะถูกยิงตาย <laughs> นะ โอ้โหเชเดอร์ โอ้ God the fuck คุณเนเชอร์นี่มันจะปิดไฟแล้ว เร็วๆกินอีกหนึ่งอันแล้ว แล้วเข้าไปในนี้เข้าไปในนี้แมงมุมแม่งโคตรตัวใหญ่กิน นั่นแหละดับจนได้เหมือนกัน เวลาเรากินตอนกลางคืนนะมันก็จะได้แค่ครึ่งหลอดนะคะ โอเค เอาอย่างนี้สิค่ะ อุ้ย ตกใจตกใจ อุ้ยนาย <laughs> มาทำไม น่ากลัวเฮ้ยเร็วๆนายออกไปออกไป